สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ค่ายวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์บูรณาการโรงเรียนปราจิณราษฎรอำรุงนะครับน้องๆเนี่ยวันนี้เป็นม.ต้นครับม หนึ่งม สองและม สามเข้าค่ายทั้งหมดสามวันนะฮะวันนี้พิเศษผมมีนักเรียนสองคนครับจะมาแข่งขันกิจกรรมคนแรกครับชื่อน้องอะไรครับมองกล้องมองกล้องมองกล้อง
เอ่อชื่อมิวสิกครับ
มิวสิกนะครับคนที่สอง
ชื่อบุญครับ
น้องปุ้นครับกติกาครับน้องสองคนนี้จะปล่อยลูกแก้วของลูกปล่อยจากข้างบนนี้ปล่อยปุ๊บวิ่งลงไปได้ถ้าของใครลงกล่องได้ถือว่ารอดปลอดภัยครับของข้างล่างนะฮะแต่ถ้าแต่แต่ถ้าของใครไม่ลงกล่องคนนั้นต้องโดนเพื่อนดีดที่หน้าผากหนึ่งครั้งแค่นั้นเองโอเคไหมครับ พร้อมไหมครับคุณคิดว่าใครจะชนะครับ
เสมอครับ
เสมออ่ะคนแรกมาเลยครับด้านนี้
เสมอทำอะไร
เสมอก็ไม่ทำอะไรครับถือว่ารอดปลอดภัยครับ มาแล้วครับน้องมิวสิกก่อนครับพร้อมแล้วหนึ่งสองไป โอ้
เรียบร้อย
ยเรียบร้อยรอก่อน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 มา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  หนึ่งสองไป อ่านะครับลงไหมลงไหมยังหมุนอยู่ยังหมุนหมุนหมุนยังไม่ลงยังไม่ลงครับยังยังไม่ลงลงตั้งทีสิครับโอ้ยจะรออะไรนานขนาดนั้นเอาละครับไปแล้วมาแล้วครับเนี่ย ลงไหมลงไหมครับลงไหมครับ เรียบร้อยเรียบร้อย ผลการตัดสิน ของน้องมิวสิกตกตั้งแต่บนนี้ของน้อง น้องบุญตกข้างหน้าไม่ลงกล่องเพราะนั้นถือว่าเสมอครับ กิจกรรมค่ายสามวันสองคืนจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับ บ๊ายบาย ผู้ความร่วมมือดีแจกคะแนน เก็บสะสมไปเรื่อยๆวันสุดท้ายก่อนเราเดินทางกลับจะมีของรางวัลมอบให้ นะครับโชว์ของรางวัลนิดนึง นี่ รางวัลฟรี จริงๆที่จะขึ้นบนเวทีเอาไว้แต่ว่าเวทีเราต้องใช้ไงนี่ฮะ ได้รับไปเลยเรื่องอะไรครับ รับหนึ่งร้อยคะแนนครับ ร้อยเดียวก็พอแล้ว ชื่ออะไรครับหนึ่งร้อยคะแนนครับเราเพื่อนข้างหลังเราชื่ออะไรครับตอบไวนะหนึ่งร้อย ปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง เราสวัสดีครับ ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา แก้วกะลาขันโอ่ง
นะขออนุญาตเรียกปรอแล้วกัน
ครับ
ถ้าเป็นนั้นบอกปรอปุ๊บมือขวากำไว้กำไว้มือขวากำไว้ครับบอกปรอปุ๊บมือขวาเฮ่เลยใครเฮ่ไวเสียงดังส่งเสียงมาเฮ่ขึ้นมาเอาไปเลยหนึ่งร้อยคะแนน
เดี๋ยว โอเค
โอเคไหมเฮ่คือเฮ่คือเอาขึ้นด้านบนไม่ต้องเอาด้านข้างแบบแอนตาจินต่อยแตกอันนี้ไม่เอาไม่มีต่อยแล้วแจก
ไม่มีแตกไม่มีแจกนะฮะ
เอ่อไม่มีแตกแจกตังค์นะ ผมจะฟังนะอย่าอย่าเพิ่งมายุ่ง
เออ
อย่ามาชวนคุย
ว่าจะเอ้ย
เอออย่ามาชวนผมคุยผมจะฟังพี่เขาพูดปรอ
โอ้โห ยกมาทุกรอบฮะรอบนี้ไม่ยกครับผม
น้องแพม
น้องแพมนะ
น้องแพมอันนี้พี่นัทให้หนึ่งร้อยเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าค่าจ้างอยู่เฉยๆนะลูกอยู่เฉยๆเก่งมากกันเอง
สุดยอดฮะ
เออแค่ปรอ นี่นี่นี่ให้เขาไวเขาไวก่อนให้ไวก่อนนิดนึงนะ พี่โดนหลบทันไหมเนี่ย สุดยอดเลยบางคนหลบหลบดีมากเลย
หลบ
หลบสามแบบคือหนึ่งคือ ดึงขึ้น
ยังไงฮะดึงขึ้นฮะ
สองคือดึงลง
ดึงลงครับผม
สามคือดึงเข้าหาตัว ห้ามแถมแบบที่สี่
ยังไงฮะ
แทงเข้าไปที่เพื่อนอย่างเงี้ยไม่ได้ เอาขึ้นลงถอยหลังพอ
หันมาจะตีหันมา
บางคนตกใจ
อะไร
เขาเน้นปีเพื่อนไม่ได้ ตั้งใจฟังให้ดีนะ ปัดโอง ปัดโองครับ
ในตารางเราเนี่ยจะมีเลขฐานสองคือ binary แล้วก็มี octa deca hexa
เราเขียนไปทีแรกเอากระทันหันขึ้นมาแนบตัวครับ
ปิดปิดคำตอบไหม
ทำไมถึงต้องแนบตัวครับ ป้องกันเดี๋ยวทีมอื่นเขาจะเห็นคำตอบเรา
เออ
แนบเสร็จปุ๊บมองไปข้างหน้า ดูกล่องมีหมายเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะครับ กล่องในนี้เขาเรียกว่าเป็นกล่องสมบัติ
ครับผม
ชอบกล่องไหนให้รีบเดินแต่ห้ามวิ่งชอบกล่องไหน มาอยู่กล่องนั้นครับดูหลังกล่องปึ๊บยืนไว้แบบนี้ พอหมดเวลา หรือมาครบทุกคน
ครับ
ค่อยเฉลย ในเนี้ย ก็จะมีคะแนนอยู่ ใครแดนโดนใจ จ่ายห้าร้อยพร้อมแล้ว มิวสิกมา ไป ดูก่อน สองศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์เก้าศูนย์แล้วฝั่งนู้น
สองศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็สองศูนย์เก้าศูนย์
เหมือนกันทุกที ขอฟังเหตุผลสักนิดหนึ่ง
อ่าคนที่หนึ่งครับทำไมถึงไม่เปลี่ยน
เพราะเอ่อมั่นใจครับ
เออ สอง
เพราะผมไม่เห็นอะไรเลยครับ
ไม่เห็นอะไรเลยครับ สาม
ไม่เห็นเหมือนกันครับ
สี่
ดูเลขไม่ทันครับ
ไม่เห็นสักคนเลยเหรออยู่เนี่ยโอ้โหหก
ไม่อยากเปลี่ยนค่ะ
เอ๊ไม่อยากเปลี่ยนหนูไม่อยากเปลี่ยนเพราะหนูเนี่ยหนึ่งพันแล้วค่ะอ่าสมมติสมมติสมมติ เลยใช้แบงก์กาโมพูดแล้ว
ก็ไม่เยอะอะค่ะ พอใช้ได้
พอใช้ได้เก้าร้อยแค่นั้นค่ะแหม คนสุดท้าย
อย่างน้อยก็ไม่ได้น้อยสุดครับ
อ่า พร้อมแล้วถือกองไปหาหกถือกองไปหาแปดครับ
โอเคสองกล่องแรก เปิดเลย
หกร้อยเก้าร้อยโอ้ย ห้าร้อย ไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมเปิด ลบสามร้อย
เอาละครับของที่
เปิดพร้อมกันหนึ่ง สองสาม
ดังนั้นนะครับหน้าที่ตัวนี้มันถูกส่งต่อมายังสารสารหนึ่งครับเราเรียกสารตัวนี้ว่าสารพันธุกรรมหรือที่เราเรียกกันว่า ดี เอ็น เอ โอเคใครรู้จักคำนี้บ้างครับยกมือ ดี เอ็น เอ ย่อมาจากอ่านพร้อมกัน Deoxyribonucleic acid นะครับ acid แปลว่าอะไรมันเป็นอะไรลูกมันเป็นกรดดีมาก very good and very well นะครับ นี่คือหน้าตาของ ดี เอ็น เอ ครับมันจะเป็นเกลียวนี้ซึ่ง ดี เอ็น เอ ที่พี่ให้หาวันนี้นะครับขออนุญาตใช้เป็น
เป็น
มะเขือ
มะเขือ
อ๋อเป็นมะเขือเทศราชินี
เดี๋ยวก็
นะฮะนี่เป็นมะเขือเทศราชินีนะครับแต่มีอีกัดปีไก่อยู่นิดนึงฮะ
อ้าว
ขอบคุณมากครับ
ต้องให้ตังค์เลยนะถ้าพูดผิดนะน้องแก้เนี่ย
หลัก เอาเหรอ
ใช่
ว่างหลักเกินในการอธิบาย
ไปร้อยหนึ่งครับเขาเรียกว่าเดี๋ยวแจกให้
โอ้
หลักทางกงมาเกินอะไรเออ
ค่าค่าน้อง
โอ้โหปรบมือ อะไร
นักกีฬาอะไรครับ
บอลอะไรนี่มันชุดชุดชุดบาสเนี่ยเหรอนักบอลของนี่ชุดบาสของใคร
นี่เบ่งกล้ามเบ่งกล้ามเบ่งกล้ามโอ้โหเบ่งกล้ามสองข้างสองข้างสองข้าง
ครับ นี่นักกีฬาเรา อย่าทำน้องอย่าอย่าทำน้องอย่าทำน้อง
ต่อไป
ต่อไปอะไรครับ curve curve
อ่ะ มาแล้วครับต่อไปนะครับเป็น curve นะฮะ curve curve นะฮะ curve จะมีเสียงแบบนี้ครับ curve นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับ curve curve เนี่ยนะครับพอตัดเสร็จนะครับแล้วก็ประกอบกันจะได้โค้งนะฮะเราจะได้โค้งแบบ ไปแล้ว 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 โอ้ มาครับ music ไป เรียบร้อย ไปครับไปครับเอาลงมาครับลงมากระดอนใจเย็นทีนึงลงมาไปไป ลงนะครับกลวย ลงเดียวไปแล้วครับไปแล้วครับยังไงวันนี้